สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยพรพิมลกุหลาบมิสแกรนด์ปลาอะไรมีสี่พยางค์คะ
เลิศ
ปราจีนบุรี
เลิศค่ะเลิศมาก
เป็นไงวันนี้วันนี้ขออนุญาตถาม คุณพี่นักสัมภาษณ์
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
คุณพี่นักข่าวหน่อยวันนี้ลุงหนูเป็นไงบ้างคะ
จึ้งสวย
กินคนไหม
นะกินคนเผ็ดมากค่ะพริกร้อยส่วนก็ไม่เท่าค่ะเลิศมาก
เอา
เอ
ก็เรามาท่าช้างบางแสนเราจะมาเบาได้ยังไง
อ
เรามันสายแซบสายแบบ เอ้ย อยู่แล้ววะ
กระซิบกระซิบ top ห้ามีใครบ้างเคาะอ่า
ท็อป ไม่ได้ไม่ได้ทำการบ้านมาเลยอะ
เอาล่ะ ไม่ไม่เป็นไรอ่าอันนี้
แอบโปป่ะ คือหนูติดตามพี่คนหนึ่งอยู่
อ่า
ที่เป็นนักร้องอยู่ในค่าย จี เอ็ม เอ็ม
เอ่อ
อ่า <laughs> ล่าสุด ล่าสุด
เดี๋ยว
มีมิวอามิว
มิวอ่ามิว
คือเราอ่ะเจอเราเชียร์ว่า
เออ
เขาจะเราเราเชียร์ว่าเขาจะอะไรเราคิดว่าเขาน่าจะเข้า top ห้าแล้วกัน
อ่า
อยู่ในนั้นละกันถ้าถ้าบอกว่าจะมงมันก็จะเกินไปหน่อยปะ
อ่าเลิศ
พอเราไปเจอเขาที่งานเอ่อ Final เอ็ม จี ไอ ค่ะ แล้วเราเห็นว่า เฮ้ย คนนี้ Road to มิสแกรนด์ชลบุรีเหรอทำไมแบบเฮ้ยดูสวยจังดูเอ้ยออร่าเริ่มมาแล้วนะ
ใช่เนาะ
เออ แล้วตอนนั้นอะคือพอยังก็ Road to เหมือนกันยังไม่มง
อ่า
ตอนนี้มงแล้วก็เลยมาเชียร์นี่ไง เออ
แล้วเนี่ย ใกล้จะเก็บตัวเวใหญ่แล้วเรามีความเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวอย่างแรกคือ อย่างแรกคือเตรียมจิตใจก่อน <laughs> เตรียมจิตใจให้พร้อม
เตรียมจิตใจเนาะ
ถ้าจิตใจดีร่างกายก็จะดีจิตใจแล้วก็เตรียมร่างกายคือตอนเนี้ยได้ได้มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็จะมาแบบ
อ่า อ่า
training ร่างกายให้มันแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าเข้ากองเก็บตัวเนาะมันแบบพักผ่อนน้อยอะถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงมันก็จะนิดนิดนึงไหม
อ่า มีการเรียนเรียนเดินเพิ่มหรือเปล่าหรืออะไร
อ๋อ เรียนเดินเพิ่ม เรียนเดินเพิ่มแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราสาย
อ่า
performance อยู่แล้ว เราได้ Best in Swimsuit มา สอง ปีซ้อนเราจะไปยอมได้ยังไง
อ่าได้
top ห้า ปีนี้มีแน่ ปราจีนบุรียืน top ห้า แน่ Best in Swimsuit เจอแน่ค่ะ
ไงฝากด้อมหน่อยค่ะฝากด้อมนะ
ยังไง ได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้อมคุณภาพของพลอยด้วยนะคะพลอยทำเต็มที่มากๆ เชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่ติดตามพลอยมาตั้งแต่วันแรกจะเห็นแล้วแหละว่าแบบ progress เป็นยังไงอะคือแบบเราพัฒนามาตั้งแต่เริ่มเป็นยังไงนะคะ ก็อยากให้แม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับนางงามแฟนคลับมิสแกรนด์นะคะ ฝากเข้าด้อมพลอยด้วยนะคะพลอยจะทำให้เต็มที่ และเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าปีนี้พลอยจะเปิดประตูให้ปราจีนบุรีค่ะ
อ่าเลิศโอเคขอบคุณมากค่ะ
เอ อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สับสับเดินสับสับสักรอบหนึ่ง อ่า หนึ่งสองสาม อ่า เลิศ จึงนานอ่าขอบคุณค่ะ